เมื่อช่วงเย็นวันที่ สาม กรกฎาคม หกสิบแปด นางลิซ่า แฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา นำคณะผู้ประกอบการในกลุ่มสมาคม และผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างๆ ในเมืองพัทยา นำข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ไก่ บะหมี่สำเร็จรูป และก๋วยเตี๋ยวกว่า สองร้อย ชาม มาแจกให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพในสถานบันเทิง และกลุ่มอาชีพทำงานกลางคืนโดยมีการตั้งโต๊ะแจกสิ่งของกันที่บริเวณถนน Walking Street พัทยาใต้ หมู่สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นางลิซ่า แฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา เปิดเผยว่าวันนี้ได้นำอาหารแห้งและก๋วยเตี๋ยวมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประกอบอาชีพต่างๆ เช่นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานบาร์เบียร์ และพนักงานตำแหน่งต่างๆ ในสถานบันเทิง ย่านถนน Walking Street โดยวัตถุประสงค์ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางสมาคมได้เล็งเห็น ความเดือดร้อนของเจ้าของกิจการที่กำลังประสบปัญหานักท่องเที่ยวลดน้อยลง เพราะอยู่ในช่วงหน้า low season โดยเฉพาะกลุ่มคนจีน พบว่าในขณะนี้แทบจะไม่มีเดินทางมาเที่ยวเมืองพัทยา เจ้าของกิจการหลายแห่งต้องแบกภาระ ต้นทุนรวมถึงค่าจ้างพนักงานทางสมาคม จึงได้รวมตัวกับผู้ประกอบการต่างๆ จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น นอกจากนี้อยากฝากไปถึงภาครัฐ ช่วยเร่งแก้ไขปัญหา และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในเมืองพัทยา หลังพบว่าในขณะนี้ นักท่องเที่ยวทั้งยุโรปอเมริกา และตะวันออกกลาง ลดน้อยลงไปมาก โดยเฉพาะคนจีน ลดน้อยลงอย่างน่าตกใจ และคาดหวังว่าภาครัฐจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ก็วันนี้นะคะสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา ได้เอาข้าวสารไข่ไก่แล้วก็มาม่านะคะของแห้งมาแจกรวมถึงก๋วยเตี๋ยวนะคะทำมาแจกให้กับผู้ประกอบการพวกที่เป็นพนักงานแล้วก็เป็นคนงานที่ทำงานอยู่ในโซน Walking Street นะคะเพื่อลดภาระและก็ค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะรวมถึงตัวพนักงานเองเพราะว่าพนักงานตอนนี้ก็ลำบากเพราะว่าธุรกิจในเมืองพัทยาตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวลดลงแบบลดลดลงเยอะเลยเลยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยขาดรายได้แล้วก็พนักงานที่เป็นเป็นต้นว่าพวกเด็กเสิร์ฟนะคะสาวบาเบียทั้งหลายเนี่ยก็ไม่มีรายได้เหมือนที่ผ่านมาก็เลยทางสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาเลยเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการแล้วก็รวมถึงกับตัวพนักงานนะคะก็เลยทำโครงการที่จะแจกข้าวสารไข่ไก่แล้วก็ของแห้งมาม่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอาหารสดแล้วก็อาหารที่ปรุงแล้วเนี่ยให้กับผู้ที่ทำงานอยู่ในถนน Walking Street นะคะแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองพัทยาทุกๆคนที่ทำงานภาคกลางคืนนะคะเพื่อลดภาระในการค่าใช้จ่ายในในการใช้ชีวิตประจำวันในช่วงนี้ก็คือมีโครงการเราไม่ทิ้งกันค่ะ